เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าปัญหาผิวของเรานอกจากปัจจัยภายนอกเช่นแสงแดดหรือมลภาวะ ปัจจัยภายในก็ทำให้เราดูหมองคูณ 2 ไปเลย วันนี้นิ้งเลยต้องพาทุกคนมาแก้ปัญหาแบบเร่งด่วน เริ่มจากนิ้งก่อนเลยค่ะ โดยที่วันนี้เราจะมาทำการ Dripvitamin ให้ผิวเพื่อเพิ่มออร่าปรับความสว่างจากภายในสู่ภายนอกกันค่ะ ที่นิ้งเลือกจะเติมอาหารผิวด้วยวิตามิน เพราะว่าการ Dripvitamin นอกจากผิวที่ใสแล้ว สุขภาพภายในก็ดีขึ้นด้วย เพราะเป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องการ แต่ระบบดูดซึมสารอาหารใช้เวลานานมากกว่าร่างกายจะนำไปใช้ได้จริง การดริปเลยเป็นการทำให้ร่างกายได้ผลแบบทันทีไม่มีรีรอเลยค่ะ เพียงเท่านี้ฝุ่นแดดและมลภาวะที่ทำลายผิวก็ไม่สามารถกลบออร่าความสว่างใสของนิ้งได้ค่ะ นิ้งแก้ปัญหานี้แล้วเพื่อนๆล่ะพร้อมหรือยัง